บทพิสูจน์ของลิซ่าบนเวทีโคเชล่าปี สองพันยี่สิบห้า จาก K-POP สู่ศิลปินเดี่ยวระดับโลก จบกันไปแล้วสำหรับการแสดง week แรกของเทศกาลดนตรีและศิลปะระดับโลกอย่างโคเชล่าปี สองพันยี่สิบห้า และแน่นอนค่ะว่าสำหรับคนไทยอย่างเรา โชว์สุดแสนพิเศษที่เราทุกคนต่างตั้งตารอคอย ก็น่าจะเป็นโชว์ของเต้าลิส หรือน้องลิซ่าที่ได้สร้างปรากฏการณ์ THAICONIC บนเวทีระดับโลกค่ะ และสำหรับแฟนๆชาวไทยไม่ว่าจะเป็นบลิงหรือลิลลี่เราก็คงดูโชว์ด้วยความภาคภูมิใจกับความสำเร็จของน้องลิซ่า แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับ หรือไม่เคยรู้จักน้องลิซ่ามาก่อน ห้าสิบห้า นาที คือเวลาแห่งบทพิสูจน์ในเส้นทางศิลปินเดี่ยวระดับโลกอย่างเต็มตัวของน้องลิซ่าว่าจะเฉิดฉายหรือไม่ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าน้องลิซ่าไม่เคยทำให้เราผิดหวัง กวาด engagement ทำลายทุกสถิติ การกล่าวถึงสูงสุด ในแต่ละสัปดาห์ในประวัติศาสตร์ของโคเชล่ากว่า หกจุดหนึ่ง ล้านครั้ง ภายในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งบนแพลตฟอร์ม X ด้วย แฮชแท็ก lisachella และยังถูกสื่อต่างๆ ยกให้เป็นหนึ่งในการแสดงที่ดีที่สุดในโคเชล่าครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งสื่อดังอย่าง The Hollywood Reporter ยกให้โชว์เดี่ยวของน้องลิซ่าคือหนึ่งในโชว์ที่ดีที่สุดของโคเชล่าปีนี้ ส่วน Billboard ยกให้น้องลิซ่าเป็น performer ที่มีความครบเครื่องและเป็น pop queen และสื่อดังอย่าง The Guardian ก็ยกให้น้องลิซ่าสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจจากการเป็นศิลปินเดี่ยว ส่วนสื่อดังอย่าง The New York Times ก็ยกให้น้องลิซ่าในชุดของซุนนี่เป็นชุดที่น่าจดจำในงานเทศกาลดนตรีโคเชล่าปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ส่วนสื่อดัง ไอ เอ็ม ดี บี ได้รายงานว่าน้องลิซ่าโดนกล่าวหาว่า lip sync แต่โชว์โคเชล่าปี สองพันยี่สิบห้า ของน้องลิซ่าได้ปิดข่าวลือทั้งหมด ซึ่งการขึ้นเวทีโคเชล่าในปี สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถของน้องลิซ่าจากศิลปิน K-POP สู่ศิลปินเดี่ยวระดับโลก ได้อย่างไร้ข้อกังขา โดยการโชว์ ห้าสิบห้า นาทีของน้องลิซ่านั้น ได้สร้างความเซอร์ไพรส์ให้แก่แฟนๆ ในการขึ้นแสดงเทศกาลดนตรี และศิลปะระดับโลกอย่างโคเชล่าปี สองพันยี่สิบห้า บนเวทีซาร่าสเตจที่ต้องแสดงต่อหน้าผู้ชมมากกว่า สามหมื่น คน และปีนี้เวทีซาร่าสเตจได้รับการจัดเตรียมไว้รองรับผู้ชมที่จะเข้ามาชมการแสดงของน้องลิซ่ามากกว่า หนึ่งแสน คนค่ะ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นการโชว์แรกและก้าวแรกของน้องลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยว หลังจาก Blackpink ได้เคยแสดงบนเวทีโคเชล่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเท่ากับว่า ห้าสิบห้า นาที หรือเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงที่แฟนๆ อิ่มเอมความสุข แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือความกดดันอันหนักอึ้งของน้องลิซ่าที่เธอต้องคิดมาทุกอย่างอย่างดีที่สุด และต้องมากกว่าศักยภาพที่เธอเคยทำมาแล้ว ในรายการ วี เอ็ม เอ Victoria's Secret และออสการ์ในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือพูดง่ายๆ คือโชว์นี้ต้องสุดไม่แพ้โชว์ก่อนหน้า ทำให้โชว์โคเชล่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้ น้องลิซ่าต้องเอาคนเดียวให้อยู่หมด ไม่ว่าจะเป็น performance เสื้อผ้าหน้าผม ทีมคอนเซปต์ แดนเซอร์ ทีมงาน เพลง หรือแม้แต่การพูดคุยกับเหล่าแฟนๆ บนเวที เพราะหากว่าเธอทำได้ดี เธอก็จะก้าวข้ามศิลปิน K-POP สู่ศิลปินระดับโลก แบบที่ไร้ข้อกังขา และหากถามว่าทำไมคือความกดดัน เพราะตัวน้องลิซ่าเองก็เป็นศิลปินชื่อดังที่ผ่านงานคอนเสิร์ตมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว นั่นเป็นเพราะว่าโคเชล่าไม่ใช่งานคอนเสิร์ตของ Blackpink หรืองานคอนเสิร์ตเดี่ยวของน้องลิซ่าเอง ต้องอย่าลืมว่างานโคเชล่าคือเทศกาลดนตรี และศิลปะระดับโลกที่มีเหล่าศิลปินนับร้อยคน และนั่นหมายความว่าคนที่มางานโคเชล่าไม่ได้ชอบศิลปินคนเดียวกัน ทุกคนไม่ได้รู้จักน้องลิซ่า ทุกคนไม่รู้จัก Blackpink หรือบางคนอาจจะรู้จัก Lisa ในฐานะนักแสดงจากซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสาม เท่านั้น และนั่นแปลว่าหากเธอทำโชว์ได้อย่างน่าประทับใจ นี่คือโอกาสในการสร้างฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้น โดยปริยายค่ะ และน้อง Lisa ก็สามารถพิสูจน์ให้ทุกคนและแฟนคลับทั่วโลกได้เห็นว่าการแสดงของเธอนั้นช่างน่าตื่นตาตื่นใจ และยอดเยี่ยมมากแค่ไหน สมกับที่สื่อต่างประเทศ อย่าง Hollywood Reporter ยกให้โชว์เดียวของน้อง Lisa เป็นหนึ่งในการแสดงที่ดีที่สุดของโคเชล่าในปีนี้ และเธอยังพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าเธอเกิดมาเพื่อเป็นศิลปินเดี่ยวระดับโลกจริงๆค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้อง Lisa ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ